สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของคุณครูรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูรัฐพามาเที่ยวจังหวัดสกลนครที่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพามาชมพิพิธภัณฑ์อาจารย์ฝั้นนะคะ อาจารโรนะคะ เดี๋ยวคุณครูรัฐจะพา เอฟ ซี ของคุณครูรัฐทุกท่านเข้าไปชมข้างในว่าพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์ฝั้นอาจารโรมีอะไรบ้างนะคะ เราเข้าไปกราบนมัสการด้วยกันนะคะ ตามคุณครูรัฐเข้าไปชมข้างในกันก่อนค่ะ
ก็เป็น พิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ หลายๆท่านก็คงรู้จักอาจารย์ฝั้นนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ สายพระกรรมฐานนะครับ วันนี้เรามาดูพิพิธภัณฑ์ของท่านซึ่ง ทำไว้ให้ ชาวบ้านหรือพวกเราได้ระลึกถึงในคุณความงาม ความดีนะครับ ในการปฏิบัติธรรมของท่าน อันนี้เป็น เจดีย์นะครับที่ สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกและก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของท่านนะครับ ครับนับเป็นโอกาสอันดีเลยที่เราได้มาเยือนจังหวัดสกลนคร ซึ่งจะ เรียกว่ามีเกจิอาจารย์หลายท่านเลยนะครับ ที่จังหวัดสกลนคร บริเวณนี้ก็จัดได้อย่างร่มรื่นสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวครูรัฐก็จะพาเข้าไปชม
ชมข้างในกันเลยนะคะ
ด้านในนะครับ ไปกราบ
กราบนมัสการ
นะครับนมัสการท่านพระอาจารย์
ก่อนจะขึ้น
ฝั้น
พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้อากาศเย็นมาก อากาศดีมากค่ะ ถึงตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นก็จะมีผู้คนเข้ามากราบนมัสการนะคะ
ครับลักษณะเจดีย์ของ สายพระนักปฏิบัตินะครับ ก็จะได้ไม่ไม่เป็นหรูหรานะครับ จะแบบเรียบง่ายนะครับ ประมาณนี้ ทุกวัดเลยที่เป็นสายเกจิอาจารย์เกจิอาจารย์สายปฏิบัตินะครับ เจดีย์ท่านจะดูเรียบ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้นไปชมภายในเจดีย์นะครับ ว่า ท่านประดิษฐานอะไรไว้นะครับ ครับขึ้นมาในมณฑลเจดีย์แล้วก็ตกแต่งเป็น คล้ายๆกลีบบัวนะครับ กลีบบัวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูด้านในนะครับ ครับเข้ามาด้านในก็จะเห็นรูปเหมือนของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของอัฐบริขารของท่านที่ท่านเคยได้ใช้นะครับ ทำเป็น พิพิธภัณฑ์ให้ได้รำลึกถึงท่านนะครับ อันนี้เป็นสิ่งของของพระอาจารย์ฝั้นที่เคยใช้นะครับ สมัยท่านที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเจดีย์นะครับ การตกแต่งด้านนอกของเจดีย์นะครับ ก็จะเป็น ใช้ศิลปะ ลาย นูนนะครับ นูนต่ำเรียกว่านูนต่ำก็แล้วกันนะครับ อยู่ในรูปทรงของเรียกว่า กลีบบัวนะครับ ครับในทางสายพระติพระปฏิบัตินะครับ ทุกๆวัดที่เคยได้ไปชมมาก็จะประมาณนี้ครับ เจดีย์ท่านก็ไม่ได้ หรูหราอะไรเลยนะครับ กราบ พระอาจารย์ฝั้นแล้วเราก็มา ให้อาหารปลาอยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ อากาศเย็นดีมากเลยนะครับ นะครับ มาถึงแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแน่นอนนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่มาถึงนะครับ ครับด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นผ้าย้อมครามนะครับนะครับ เป็นผ้าย้อมคราม เป็น อ่าเป็นเอกลักษณ์ของทางจังหวัดสกลนครนะครับ